สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่นะครับตาสิทธิ์ในโครงการนี้เลยครับโครงการ เอส ซี นะครับด้านหลังผมเองนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญครับที่นี่มีถึง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับในราคาย่อมเยานะครับเดินทางไปมาสะดวกครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับนิคมนะครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับนะฮะแล้วก็ยังไม่พอเท่านั้นครับนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยมีป้อมรปภมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับของแถมนะว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับต่อเติมหน้าบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับเดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันครับ